ครับก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ rvghs_19 อยู่กับเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็จะมา เล่น Roblox กันนั่นเองว่าไม่มีอะไรทำนะมาเล่นเอง ไม่รู้จะทำไงนะเพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเล่นอะไรนะ ก็เลยลองแบบ
ไม่เห็นเครื่องยิงจอ
มาเล่นบ้างนะ จะเล่นเกมอะไรดีอะ ไปที่นี่ไหม อันไหนดี ไม่ออก ไม่เกมหันษาปะ ลองเล่นดู
เครื่องมันติด
นะครับชม
อุ๊ย โหไอ้เนี่ย
จะเป็นไงไปเรื่องเลยนะครับ
มัน เหมือนแบบ
จะเล่นนะครับผมจะบอกว่า
มันร้อนแล้วมันถึงจะติดอ่ะ
ชื่อ rvghs_19 นะครับ
ถ้าซ่อมแบบมัน ประมาณ
ใครที่อยากเป็นด้วยก็เป็นเพื่อนได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์
ถ้าใหญ่ๆอ่ะ
ชื่อไว้ตรงด้านล่างนะครับ
900 ถ้าเล็กๆขนาดเนี้ย700ขนาดเนี้ย900
สามารถดู ตัวละคร ได้นะครับ
จอแบนมัน ก็ใช้อยู่
ตัวแบบนี้นะครับผมได้ซื้อพรีเมียมนะครับ
มันเขาบอกจอแบน มันพังแล้วมันซ่อมไป
พรีเมียมนะ
ซ่อม
พรีเมียมตรงนี้นะ
1,500 2,000 3,000
เห็นไหม เดี๋ยวใช้เครื่องมือก่อนนะ
แต่จะว่างๆจะยกเนี่ย
ตรงนี้นะฮะ
เป็นของพนาโซนิก
พรีเมียมนะครับ
มันยังไม่เคยซ่อมเลย
ซื้อพรีเมียม
ของผมอยู่เนี่ยเขาก็เริ่มมาซ่อมแล้วนะเขาไป
400 Robux พรีเมียม 500 บาทนะ
ช่วงนี้
สามารถมาดูกลุ่มผมได้ว่า
เหมือนจะเจอพวกนี้มันดูเป็นสิบปีมันก็ไม่
จอยกลุ่มตรงไหนบ้างนะ
เออ
ค่อยเป็นไรแต่
มาจอยกลุ่มผมได้ตราไหนบ้างนะครับ
ซัมซุง จอแบนอ่ะ เหมือนภาพมันเริ่มจางๆแล้ว
แล้วก็มาดูเพื่อนผม สามารถเป็นเพื่อน
ใช้ ใช้
เออใช่
ได้นะครับ
ถ้ามีตังค์ก็ซื้อไหม
ครับ
<laughs> ถ้าไม่มี
สามารถเป็นเพื่อนผมได้นะ
ซ่อมดีกว่า โอ้ยยุง
จะลิงก์ชื่อผมไว้ด้านล่างนะครับ
ว่าง
ชื่อว่า rvghs_19
โอ้ยยุงมานั่งทำไมตรงนี้ลูกยุง โอ้ได้พ่อ ตบไม่ไหวแล้วเนี่ย แล้วมีคนติดตามไหมเนี่ย
กับก็ มีธุระนิดหน่อย จะมาเล่นแบบได้นะ นี่เลย สามารถไปซื้อตรงนี้ได้นะคะ เตรียมตัว ขายเสื้ออยู่นะเพราะว่า ยังขายไม่เป็นเลยนะครับ ทำไมเพื่อนๆผมได้นะ นี่นะ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ แล้วสามารถดูประวัติผมได้ว่าผมแต่งตัวเป็นแบบไหนนะครับ มาเล่นนาลี อีเวนต์ดูอีเวนต์มีอะไรบ้าง ก็ของฟรี ดูนะ ไม่สร้าง โอ้ย ขอด กิฟ ดาวน์โหลด Roblox and free Robux เรื่องมาก กว่าจะกิฟได้มันแบบ ต้องสร้างโน่นนี่นั่น Open อะไรเนี่ย อ๋อ เออเลอร์นิดหน่อย หมดแล้ว ปะ กับเรื่องของเราต่อเลย นี่เกมมันสา ไปเลย ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าช้า เสียงหายแล้วเนี่ย โอ้โห เสียงแสบตาแสบหน้าแสบตา อะไรนี่ ผมมีแฟนควิน ทำไมมันดูลื่นแปลก โน โนนะครับ ซื้อมา เติมไม่กี่บาทนี่ก็เหลือ20แล้ว อะไรใครบ้าง เป็นลองกันแดดกอสการ์ อุ้ยเยดูกาไอ้ เอ้ย โอ้ยิงไม่โดน ต้องยิง โอ้ย ใส่โค้ดกันนะ ฮีเตอร์อะไรสักอย่างนะ ยิงขานั้นยิงขานั้น จะลงไหมอ่ะ แบบ ขาเนี่ยล้มอ่ะ เล่นอีกมาก เลย ใจเลย โอ้โหไม่มีใครชนะนะ แพ้ เวลาหมดก่อน ไปหาอะไรมาเล่นตรงนี้ดีกว่าไหม นี่นะ แบบ อะไรอะ แมปใหม่ ไม่เคยเล่น ต้องลองนะ ต้องลองเล่นนะ โอ้โหอะไรเนี่ย เดินไม่ได้ ทำอะไร เดินไม่ได้ อ๋อมันเดินอัตโนมัติ อ๋อ ตาย แบบเกมไม่ค่อยเข้าใจนะ แบบเนี่ย ขอให้โชคดีเด้อ วันสีแดง No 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 จะรอเต้นรอนะ ระหว่างนั้นก็เอง ออกแล้ว มาแล้วเหรอ แมปแรก แมปที่สองจะเป็น อะไรอะขุดเหมือง ว่าอะไร อ๋อรู้แล้วไอ้ สีเขียวหล่น คือจะตาย โน ตอนแรกมันตายแล้ว เป็นไง ไงวิธี เป็นไง เป็นไงเป็นไง จะลองนะดู ชอบพรีเมียมอ่ะ จะเช็คดิ ถอดพรีเมียมนะมั้ย ไว้กันหมดเมื่อกี้รองเท้า แบบ จ้า ติดลิขสิทธิ์จะปะ คือแบบว่า ไม่รู้เรื่อง นะ ที่อะไรเนี่ย วิ่งแข่งเหรอ เมืองคุณมันเบียดน่าจะ วิ่งแข่งอ๋อน่าจะวิ่งแข่ง
เฟส
5 4เร็วๆโอ้โห ไม่ทัน โอ้ แบบ ไม่ทันนะแล้วเนี่ยครับ XD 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 ออก XD ว่ะ ไอ้แบบนี้เหมือนเคยเล่นนะ เราต้องข้ามเสา บางเสาก็จะมีตรงกลาง กูอยู่ท้ายดีกว่า ว้าว ดีใจดีใจเกิน บาส จะไปแบบบาสบาส บาส ชอบเล่นบาส ชอบ พิมพ์หา แบบเราจะอยู่ในเส้นนี้ใช่ปะ อ๋อแบบนี้ไม่เคยเล่น ให้เราเด้งบาสไปเรื่อยอัน ฝ่ายนั้นใครเด้งไปได้เยอะกว่า คนนั้นก็จะชนะ ไปคน เด้งยังไง ใส่ แบบ ไม่มีแบบยางสปีด ถ้ามีสปีดเนี่ยจะโกงได้เลย เฮ้ยฝั่งนั้นไม่มี บาสเลย เฮ้ย โอ้โห แพ้ชัวร์ชอบทำโซนูบ ยิ่งนูบมันน่าจะยิ่งเจ อยู่ประมาณ อันนี้
สวัสดีครับธนินครับ อ๋อซ่อมอยู่ อ๋อตอนนี้ลองเครื่องให้อยู่ ได้มาแล้ว
นูบนูบ โอ้ อะไรเนี่ย มันแขนตรงอะ บักปะเนี่ย ติด เนี่ย น้ำมันเท่ ตั้งแต่ฮอทดอกตอนหน้าต่อ55 บาท เฮ้ย เท่าไหร่
ไม่ยิงบอลเลย
โอ้โห 49มี6 Robux เอง แบบ โหยาก เฮ้ย แม่งลองหน
นี่คืออะไร
แบบ รัวๆกดรัวนะอ้าว แพ้ เสียดายเลย แล้วนี่มิ่งใช้ยาทั้งหมดเท่าไหร่ นี่ยาสปีดควรใช้ไหม กาแฟลาเต้ ชอบลาเต้ ชอบ แมป แบบ กระโดดแบบ กระโดดกระโดดนะฮะ ลองเล่นเลย เรือพาย เอ้า เยอะ ลอง มันไม่ตายนะ หาเล่นเกมอื่นดีกว่านะผม เล่นเกมอื่นดีกว่าเล่นเกมอื่นดีกว่า แม่ง กระจอก เกลียด มาก ไอ้เล่นมาซิตี้ปะ ลองเล่นดิ แบบมันแนว roleplay กันอย่างนี้ ลองได้ซื้อ game pass ไปหรือยัง ไหนดูหน่อยซื้อไปหรือยัง ซื้อไปแล้วแต่เหลือแต่ donate ผมไม่ได้ซื้อ ตังค์ไม่พอหมดไว นะคะ จูราสสิกพาร์ค มาแล้ว ดู map หน่อยดิ เข้ามาด้านแรกมันจะเป็นแบบนี้ มันไม่มีอะไรเลย ดูคนนี้ ปิดลำโพงปิดอะไร ไปตกแต่งนะเนี่ย เข้ามาด้านแรกมันเป็นแบบ ไร้ค่า ดู เราแบบ เบื่อ เฮ้ยลองเล่นปาร์คไปดีเลย พักสี่เหลี่ยม
ไม่เอาไปทิ้งหน่อยลูก เอาไว้ให้ลูกเจมกิน
เจมส์ชอบกินอะไรแปลกๆ
ตัด เสียเวลา การที่ได้ ต้องแบบ
ดูเด่นนายกร้องไห้แล้ว
มาแล้ว เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ทำไมตัวสูงอ่ะ เอ้ากลายเป็น R6 เลย คราวนี้ลองพิมพ์ดูดิ ว้าว ไปซื้อเกมครับ ทะลุ ฟัน ประมาณคร่าวๆนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ไม่เข้าหน้า บายบาย